หากคุณเอามือจุ่มลงไปในแม่น้ำแห่งนี้ ความดำมืดของมันจะทำให้คุณแทบจะมองไม่เห็นมือตัวเองในน้ำเลย สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจหนึ่งในสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และน่าพิศวงที่สุดในโลก นั่นคือแม่น้ำรูกี แม่น้ำที่ถูกขนานนามว่าเป็นสายน้ำที่ดำมืดที่สุดในโลก ภายใต้ความมืดมิดนี้ เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ไม่เคยถูกเปิดเผย และสิ่งมีชีวิตที่สามารถปรับตัวให้รอดชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายที่สุด เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็น อาจทำให้คุณต้องทึ่ง และสงสัยในพลังของธรรมชาติอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ถ้าใครเป็นคนชอบธรรมชาติ น่าจะเคยได้ยินชื่อของแม่น้ำรีอูเนกรู แม่น้ำสาขาฝั่งซ้ายที่ใหญ่ที่สุดของแม่น้ำแอมะซอน ทวีปอเมริกาใต้ ที่มีจุดกำเนิดในประเทศโคลอมเบีย และได้รับการกล่าวขานว่าเป็นแม่น้ำสีดำที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ในการสำรวจปัจจุบันของทีมนักวิทยาศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยซูริก สวิตเซอร์แลนด์ ได้มีการค้นพบแม่น้ำสายใหม่ ที่ดำสนิทยิ่งกว่าถึง 1.5 เท่า แม่น้ำสีดำสนิทนี้คือแม่น้ำรูกิ ที่ไหลพาดผ่านประเทศคองโก ทวีปแอฟริกา ในการสำรวจและเก็บข้อมูล นักวิทยาศาสตร์ได้พบว่าบางช่วงของแม่น้ำรูกิ ที่ไหลใกล้กับเขตเอมบานดากา มีความดำสนิทมาก ถึงขั้นที่เมื่อจุ่มมือลงไปในน้ำแล้ว ไม่สามารถเห็นมือที่อยู่ตรงหน้าได้ สาเหตุที่ทำให้แม่น้ำแห่งนี้มีน้ำสีดำสนิท เนื่องจากระดับของอินทรีย์วัตถุที่อุดมไปด้วยคาร์บอนละลายในน้ำ ในปริมาณที่สูงมาก โดยมาจากป่าดิบชื้นโดยรอบเช่นใบไม้ กิ่งไม้ที่เน่าเปื่อย และซากสัตว์ที่ไหลลงมายังแม่น้ำ จนเกิดการหมักหมม ประกอบกับภูมิศาสตร์ที่มีสภาพพื้นที่ตั้ง เป็นพื้นดินราบเรียบ ทำให้เมื่อฝนตกน้ำจะขัง และหมักหมมสารอินทรีย์ต่างๆเพิ่มมากขึ้นไปอีก ดร.ทราวิทเด็ก ผู้นำการวิจัยโครงการกล่าวว่า แม่น้ำรูกิ คือชาป่าตามธรรมชาติ ที่หมักด้วยพืชที่อุดมไปด้วยคาร์บอน ผลลัพธ์ก็คือ น้ำมีสีที่ดำยิ่งกว่า แม่น้ำรีอูเนกรู แม่น้ำสาขาของแม่น้ำแอมะซอน ที่ทวีปอเมริกาใต้ สารอินทรีย์จากพืชผักที่ละลายในแม่น้ำแห่งนี้ ดูดกลืนแสงสว่าง และยิ่งสารอินทรีย์ในน้ำเข้มข้นเท่าไหร่ มันจะยิ่งมีสีดำมากขึ้นเท่านั้น เมื่อถ่ายภาพจากด้านบนจะเห็นว่าน้ำมีสีดำไม่มาก เนื่องจากแสงสะท้อนที่มาจากท้องฟ้า แต่หากไปดูในระยะใกล้ จะเห็นว่าสีของมันเข้มมาก และในบางช่วงของแม่น้ำก็มืดจนไม่สามารถมองเห็นมือของตัวเองที่จุ่มลงในน้ำต่อหน้าได้ การค้นพบในครั้งนี้ได้ถูกตีพิมพ์ในวารสารที่ได้เผยข้อมูลเพิ่มเติมว่า แม่น้ำรูกีมีสัดส่วนเพียง 5% ของลุ่มน้ำคองโก แต่ปริมาณคาร์บอนที่ละลายอยู่ในลุ่มน้ำคองโกทั้งหมด มาจากแม่น้ำรูกีถึง 20% และความมืดของแม่น้ำแห่งนี้ทำให้แม่น้ำมีระบบนิเวศที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของปลาหลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งหลายชนิดไม่มีที่ไหนเลย สัตว์น้ำในแม่น้ำรูกีต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนกับแม่น้ำทั่วไป การปรับตัวของสัตว์น้ำเหล่านี้มีความหลากหลายและน่าสนใจ เนื่องจากน้ำในแม่น้ำรูกีมีความมืดมาก สัตว์น้ำบางชนิดจึงมีการปรับตัวให้ใช้ประสาทสัมผัสอื่นๆ แทนการมองเห็น เช่น การรับรู้ผ่านแรงดันน้ำ การดมกลิ่น หรือการใช้เสียงสะท้อน โดยเฉพาะปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำดำ พวกมันอาจมีดวงตาที่ใหญ่ขึ้น เพื่อช่วยให้สามารถมองเห็นในที่มืด หรือบางชนิด อาจมีการรับรู้ที่ไวต่อการสั่นสะเทือนในน้ำ สัตว์น้ำบางชนิดในแม่น้ำรูกี มีความสามารถในการหายใจ ที่ไม่ต้องพึ่งพาออกซิเจนในน้ำมากนัก เช่น บางชนิดสามารถขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำได้ หรือมีระบบหายใจที่ปรับตัว ให้สามารถดึงออกซิเจนจากน้ำที่มีออกซิเจนต่ำได้ดี นอกจากนี้ยังมีสัตว์น้ำที่มีการเคลื่อนไหวช้า เพื่อลดการใช้พลังงานในการดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่มีทรัพยากรจำกัด สัตว์น้ำในแม่น้ำรูกีอาจใช้วิธีการหาอาหารที่แตกต่างจากสัตว์น้ำในแม่น้ำอื่นๆ พวกมันอาจเป็นนักล่าที่รอเหยื่อมาหา หรือมีการพัฒนาเทคนิคการหาอาหารในสภาพแวดล้อมที่มืดมิด เช่น การดมกลิ่นเหยื่อ หรือการรับรู้การเคลื่อนไหวของเหยื่อในน้ำที่มืด การปรับตัวทางพฤติกรรม สัตว์น้ำบางชนิดอาจมีพฤติกรรมที่แตกต่างไปจากสัตว์น้ำในแม่น้ำอื่น เช่น การเลือกอาศัยในบริเวณที่มีแสงน้อย เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญกับศัตรู หรือการใช้ช่วงเวลาที่น้ำใสกว่าช่วงสั้นๆ ในการหาอาหารและทำกิจกรรมอื่นๆ การปรับตัวเหล่านี้ช่วยให้สัตว์น้ำสามารถดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย และแตกต่างออกไปจากที่อื่นได้ แม้ว่าสภาพแวดล้อมในแม่น้ำรูกีจะมีความมืดดำและขรุขระ แต่มันก็เต็มไปด้วยชีวิตที่ซ่อนเร้นและน่าค้นหา แม้ว่าแม่น้ำรูกีจะมีความยากลำบากในการศึกษาสัตว์น้ำ เนื่องจากสภาพน้ำที่มืดและทึบแสง แต่การสำรวจในพื้นที่บางครั้งพบว่ามีสัตว์น้ำเฉพาะถิ่นที่หายากอยู่ ซึ่งเป็นการยืนยันว่าแม่น้ำนี้ยังคงมีชีวิตอยู่แม้ว่าสภาพแวดล้อมจะท้าทายมากก็ตาม ดังนั้น แม่น้ำดำมืดเช่นแม่น้ำรูกียังคงมีสัตว์น้ำอาศัยอยู่ แต่ต้องอาศัยการปรับตัวพิเศษ เพื่อความอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนใครนี้ แม่น้ำรูกีมีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของชนเผ่าพื้นเมืองหลายกลุ่มที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำ พวกเขาใช้แม่น้ำนี้เป็นแหล่งน้ำสำหรับทำประมง เก็บหาพืชน้ำ และเป็นเส้นทางสัญจรที่สำคัญ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณและพลังลึกลับ ที่เชื่อมโยงกับแม่น้ำรูกี ซึ่งชาวพื้นเมืองหลายกลุ่ม เชื่อว่าแม่น้ำนี้มีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ ทำให้แม่น้ำนี้ถูกจัดให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีความสำคัญต่อชุมชน และนี่คือเรื่องราวของแม่น้ำรูกี สายน้ำดำลึกที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และความน่าทึ่งสถานที่ที่ธรรมชาติได้แสดงพลัง และการปรับตัวอย่างน่าอัศจรรย์ของสิ่งมีชีวิต ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายที่สุด เรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของความลึกลับในโลก ที่เรายังไม่รู้จักอีกมากมาย หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะพาคุณไปสำรวจความลับของธรรมชาติอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชมครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ